สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว 4EVE อะไรนะ <laughs> 4EVE The First Concert Friend and Family นะครับ เราก็อาจจะมารีวิวช้ากว่าคนอื่นนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ หลังจากดูคอนเสิร์ตจบคือผมค่อนข้างที่จะกลับไปดูคลิป moment ที่เป็นการโชว์ของน้องๆ หรือว่าตอนพูดฉากซึ้งๆ อะไรในคอนไม่ได้เลยนะครับ รู้สึกว่ามันปริ่มนะครับ เวลากลับไปดูแล้วมัน เหมือนน้ำตามันจะไหลออกมาเองครับบอกไม่ถูกเหมือนกันคนอื่นอาจจะไม่เป็นครับผมอาจจะแปลกๆหน่อยเนาะแบบดูได้นิดๆหน่อยๆเวลาที่เป็นคลิปแบบที่น้องๆมาพูดหยอกกันขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะครับว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเราแทบไม่ได้ถ่ายวิดีโอในคอนเสิร์ตเลยนะครับ เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยผมอยากซึมซับบรรยากาศแล้วก็รับชมมันด้วยตาตัวเองให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็จะมีบางช็อตที่ผมถ่ายเองบ้างนะครับ เวลาที่น้องๆมาใกล้ๆเพราะว่ามันก็จะมี mini stage ที่น้องๆมาโผล่ข้างหลังครับ คือผมนั่งอยู่ บัตรโซน 3,000 ซึ่งมันก็ค่อนข้างไกลนะครับ อยู่แถวท้ายๆเลย แล้วจู่ๆน้องก็มาโผล่ข้างหลังซึ่งเซอร์ไพรส์มาก ผมก็มีโอกาสได้ถ่ายไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนฟุตอื่นๆที่อยู่ในนี้ก็เราก็จะเอามาจากในเพจของ 4EVE เองนะครับ รวมถึงคลิปที่รุ่นน้องของผมได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะน้องเขานั่งใกล้กว่าผมเนาะ แล้วก็เขาถ่ายไว้ค่อนข้างเยอะ เราก็จะยืมฟุตตรงนั้นมานะครับเอาละครับ อันนี้เราก็จะพูดในมุมของคนต่างจังหวัดที่ต้องเดินทางไปดู 4EVE นะครับ แบบไม่มีรถยนต์ส่วนตัวนะครับ เราก็จะต้องนั่งรถประจำทางไป จากจังหวัดที่ผมไปก็ประมาณ 6 ชั่วโมงเห็นจะได้นะครับ กว่าจะถึงหมอชิด พอถึงหมอชิดปุ๊บ เราก็เรียก Grab มาไปส่งที่พักนะครับ เราพักที่ห้วยขวาง เพราะว่าเรามีรุ่นน้องอยู่ที่นั่นนะครับ พักที่ห้วยขวาง แล้วก็ตอนไปชมคอนเสิร์ต เราก็จะขึ้น MRT ห้วยขวางไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันสะดวกดีตามที่น้องแนะนำนะครับ ก็เลยทำแบบนั้น พอไปถึงที่คอนเสิร์ตต้องบอกว่าเราตื่นเต้นมากนะครับ นี่เป็นการมาชมคอนเสิร์ตครั้งแรกของเรา ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยติ่งพวกวง K-POP นะครับ แต่เราก็ไม่เคยมาตามดูคอนเสิร์ต ส่วนของ 4EVE นี่มันไม่มาไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็ยอมสละเวลาเพื่อดูน้องๆนะครับ ซึ่งคอนเสิร์ตที่เราไปดูเนี่ยมันจะเป็นคอนเสิร์ตในวันแรกนะครับ วันแรกวันที่ 17 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพอเราดูแล้วเนี่ยเราเห็นข้อแตกต่างของวันแรกกับวันที่ 2 พอสมควร เพราะว่าในวันแรกมันเป็นครั้งแรกของพวกเขาจริงๆแล้วพวกเขาจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีช่วงที่มันไม่ flow บ้างนะครับ เวลาที่พูดคุยเล่นกัน แต่ก็เราสัมผัสได้ว่าน้องๆมีความสุขมากๆจริง ๆ นะครับ คือแบบน้องๆทุกการกระทำของน้องๆมันสื่อมาถึงคนดูนะครับ ว่าพวกเขาเต็มที่และมีความสุขกับมันมากนะครับ ส่วนวันที่2เนี่ยถ้าจากที่ผมไปดูวันที่ 1 แล้วก็ไปดูคลิปวันที่ 2 ที่มีคนถ่ายมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าการแสดงการพูดคุยของน้องๆมัน flow ขึ้นนะครับ มัน flow ขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็อย่างช่วงที่เป็นเอาเพลง TikTok มาให้เล่นในวันแรกเนี่ยก็จะมีแค่น้องๆก็จะร้องตามเพลง TikTok แล้วก็เต้น นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เน้นให้คนดูเต้นนะครับเป็นช่วงที่ให้คนดูสนุกแต่พอวันที่2เนี่ยน้องๆก็เปลี่ยนไปนะครับอาจจะไปคุยกันแล้วอาจจะเปลี่ยนรูปแบบน้องๆคงอยากทำให้สนุกขึ้นนะครับก็จะเห็นน้องๆออกมาเต้นออกมาอะไรกันนะครับน้องๆก็จะดูผ่อนคลายมากขึ้นกว่าวันแรกๆไม่ได้บอกว่าวันแรกไม่ดีนะครับวันแรกก็ดีมากแล้วแต่เราก็จะเห็นว่าวันที่2น้องๆเขาก็จะคล่องขึ้นนะครับในคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ว่าจะ รอบไหนนะครับการโชว์มันออกมาดีมากๆอยู่แล้วครับเราแค่พูดถึงว่าความ smooth มันเพิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วในคอนเสิร์ตก็จะมีทั้ง โชว์เพลงของน้องๆเองแล้วก็สิ่งที่เซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ตทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนั่นก็คือ โชว์เดี่ยวของแต่ละคนนะครับโชว์เดี่ยวของแต่ละคนซึ่งสุดยอดมากแล้วก็จะมีการเอาเพลงเกาหลีมา ร้อง cover นะครับอันนี้ผมชอบนะเพราะว่าผมมองว่าวงไทยที่เป็นแนว Girl Crush อะไรแบบเนี้ยนะครับก็จะถูกมองว่าแบบโอ้เลียนแบบเกาหลีเหมือนเกาหลีการทำโชว์ cover เกาหลีในคอนของน้องๆครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนเกาหลีแล้วยังไงในเมื่อเราก็มอง K-pop เป็นไอดอลในการทำเพลงทำอะไรได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะมีในมุมเหมือนบ้างนะครับก็ทำโชว์ไปเลยสิครับ คือน้องๆทุกคนเน้นว่าทุกคนทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ผมออกตัวก่อนว่าผม ตัวเราเองเป็นเมนโจรินนะครับเป็นเมนโจริน แต่คนที่อยากพูดถึงที่สุดมีอยู่2คนครั้งนี้มี2คนที่เรารู้สึกว่าเขาทำได้ โดดเด่นหรือไม่ก็อาจจะแค่โดดเด่นในมุมมองของเรานะครับคนแรกก็คือน้องแฮนนา แน่นอนว่าเราเห็นแฮนนาโชว์มาหลายครั้งเรารู้ว่าน้องเก่ง น้องทำโชว์ได้ดีแต่ครั้งนี้ที่อยากพูดถึงก็คือ skill การ talk ของน้องครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะว่าน้องเป็นสาย entertain เพื่อนได้ดีนะครับแต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นก็คือน้องเป็นคนที่เหมือนเป็นตัวเชื่อมในการ talk ทุกครั้งระหว่างช่วงพักโชว์ครับ เวลาน้องๆมาพูดคุยกันการพูดของแฮนนาจะช่วยให้ทุกอย่างมันลื่นไหลไปหมดเลยนะครับเรารู้สึกว่าพอมีแฮนนาแล้ว dead air มันก็จะน้อยลงในช่วงที่น้องๆตื่นเต้นกันแฮนนาก็ ช่วยให้สถานการณ์ตรงนี้มันดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะวันที่2นะครับผมไปดูวันแรกเนี่ยก็ว่าดีแล้วแต่วันที่2จากที่เขาตัดมาเนี่ยก็รู้สึกว่าแฮนนาดีดขึ้นไปยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ skill การพูดคุยของแฮนนาก็ยิ่งไปกว่านั้นอีกส่วนอีกคนหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือน้องฝ้ายครับน้องฝ้ายในคอนเสิร์ตนี้นี่เรียกได้ว่า พูดว่ายังไงดีนะครับน้องฝ้ายในคอนเสิร์ตนี้น้องสวยมากนะครับแล้ว costume แต่ละชุดของน้องๆก็ ดีมากนะครับแล้วก็น้องฝ้ายได้รับเสียงกรี๊ดเยอะมากๆเลยนะครับในคอนเสิร์ตโชว์แต่ละโชว์ของ น้องฝ้ายชุดแต่ละชุดที่น้องใส่เรารู้สึกว่า ถ้าเทียบกับที่เราเคยเห็นในโชว์ต่างๆของ 4EVE เนี่ยเรารู้สึกว่าน้องฝ้ายดูโดดเด่นออกมาได้อีกเยอะเลยนะครับ เรารู้สึกว่าเราประทับใจน้องฝ้ายมากๆในการโชว์ในการทำเพลงออกมาร้องเพลงออกมาแต่ละเพลงนะครับ และนี่ก็คือ รีวิวบวกกับความรู้สึกที่เราได้ไปชมคอนเสิร์ต 4EVE The First Concert Friend and Family ละกันนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับขอบคุณ รุ่นน้องคนสำคัญนะครับ ที่เรียกได้ว่ามีส่วนช่วยในการพาเราไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้นะเป็นคนที่จองตั๋วให้เรานะครับ แล้วก็จองที่พักให้เราพาเราเดินทางพาเราไปรับบัตรนะครับแทบจะทำทุกอย่างให้เราเลยในการไปดูคอนเสิร์ตนะครับ ขอบคุณมากๆนะแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งมาเห็น 4EVE นะครับฝากเอ็นดูน้องๆด้วยนะครับ น้องๆเก่งมากคอนเสิร์ตครั้งนี้มันสำคัญกับน้องๆมากจริงๆ แล้วมันก็ทำให้น้องๆทุกคนได้เฉิดฉายสุดๆไปเลยนะครับ